โดนแล้วครับท่านผู้ชม เอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเอาตัวนี้ โอ้โห รอดไปนู่นแล้วโอ้โห งานรวมของเราในวันนี้นะครับ ไซส์สวยๆนะครับกระสูบ ต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชมทริปนี้ผมก็พาผู้ชมมายัง อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับจุดนี้ผมอยู่ที่ต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะทริปนี้ก็จะพามาตามหาปลากระสูบต้นน้ำนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็ปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดวายหรือยังนะฮะ กว่าผมจะได้หยุดงานคือสัปดาห์ละครั้งนะวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยสภาพหมายก็ ค่อนข้างสวยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะลุยออกหมายมานะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผมลุยกันเลยครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ลงมาถึงจุด ใต้สะพานเรียบร้อยนะครับสภาพหมายก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะผม Abu Garcia Silver Max3 นะครับตัวนี้ก็ เป็น spool ตื้นนะครับ ใส่สาย PE 0.8 ของเบอร์เกล่มานะตัวนี้ ก็มากับคัน Abu Garcia Diablo นะครับ ก็เป็นคัน weight 3-10 5 ฟุต 3 ท่อนเดียวนะครับ ก็เป็นคันไม่ยาวมากนะครับลุยแม่น้ำนี่สบายนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ลุยกันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ก็ไม่มีนานานักตกปลาเลยนะครับ เขาอาจจะรู้ว่าตลาดวายไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ผมเพิ่งได้เข้าหมายนะครับ โอเค ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ได้ไหมครับ อ๋อมันยังมีกัดอยู่ไหมครับเนี่ย โหเงียบแล้ว น้าตั้มโดนยาง <laughs> โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนนะผม กระสูบของมวกเหล็กนะครับ โอ้โห มีไซส์มีไซส์ น้าตั้มโดนแล้ว <laughs> ลงแก่งไปแล้ว โหน้ำแรงนะ แรงดีมากครับกระสูบน้ำไหลนะครับกระสูบต้นน้ำ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผม ถึงจะไม่รวยก็ขอให้รอดแห้วนะคลิปนี้ ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ ยอดนะ กว่าจะได้ตัวนะครับ ออกทริปมาแต่เช้านะครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม เรียบร้อยนะผม กระสูบ ต้นน้ำ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ก็ไซส์นี้ก็น่าจะมีสัก 7-8 ขีดได้นะครับกับสู้กับการเล่นน้ำไหลนี่โอ้โหโคตรแรงดีนะฮะ โอเคครับผมขอถ่ายรูปก่อนนะ นี่นะครับผมกระสูบ ต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ออกทริปมาตอนเช้าๆนะครับ ลุยออกหมายมานะครับ ก็หวังว่าจะเจอที่ใต้สะพานก็ไม่เจอนะครับทริปนี้ก็เจอนานานักตกปลาหลายๆท่านก็ ถือว่าปลากินไม่ดีนะครับวันนี้ก็ พยายามหาตัวเอาจนได้นะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ ภารกิจสำเร็จนะครับเจอกระสูบไซส์สวยเลยนะครับกระสูบต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ปลาแรงดีบวกกับน้ำแรงนี่โหสู้โคตรมันนะฮะ ดูกันต่อนะจะเจออีกหรือเปล่านะฮะ โดนนะผม โดนอีกแล้วนะ กระสูบ ต้นน้ำนะอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะ แรงดีจริงๆนะครับ ไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่แรงโคตรดีนะ เอาเรื่องนะ ไม่ยอมนะครับโอ้โห มาอีกแต้มนะครับนี่นะครับ กระสูบต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ สุดยอดนะครับผม โอเคครับ โดนแล้วนะตั้ม ปลามันขึ้นร่องนี้แฮะ นี่ฮะเจอจุดนะครับ <laughs> นี่นะครับนาตั้มพามาโดนนะครับ ถ้าเจอจุดนี้ก็ไม่ยากนะครับ นี่ฮะ กระสูบต้นน้ำนะครับ โอเคครับผม เก็บปลาก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ อีกแต้มนะครับ กระสูบ ต้นน้ำนะฮะโอเคครับผมลุยกันต่อนะ เอ้าโดนเฉย โดนอีกแล้ว ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โดนนะตัวนี้ ตัวนี้แต้มเล็ก ชื่อตัวนี้เล็กไปนะเดี๋ยวปล่อยไปนะ ไม่ใช้ gripper นะครับ อันตรายนะปลาสะบัดตัวเบ็ดเข้า เรียบร้อย ปล่อยปลาไปเลยนะครับตอนนี้ตัวเบ็ดเกี่ยวเสื้อไปแล้วนะครับ ดิ้นแรงดีจริงๆนะ โอเค เราปล่อยปลาไปก่อนนะครับไป โดน อีกแล้วนะตั้ม ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่อ่ะเฮ้ยหรือไซส์ไหมไซส์ดีไหม โอ้ น่าไซส์ดีอยู่นะ เมื่อกี้มันจะไม่ใหญ่มาสู้ด้านในนะครับ น้ำตื้นครับ ครับ โดนอีกแล้วนะครับ ไซส์สวยก็จะขอเก็บนะ โอ้ย เกี่ยวสวิงไปแล้ว หลุด เรียบร้อยถือว่าปล่อยไปนะครับ <laughs> เกี่ยวสวิงนะครับเอ้ยเกี่ยวกระชัง โอเคไม่เป็นไรนะฮะ เก็บบ้างปล่อยบ้างนะครับ <laughs> โอเคครับผม เอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเอาตัวนี้ โอ้โห รอดไปนู่นแล้วโอ้โห <laughs> รอดต่อไม้ซะด้วย มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มุดไปแล้ว ออกไปแล้ว โอ้ เล่นเอาตื่นเต้นนะครับมุดต่อนะ มุดอีกแล้ว โอเคนะฮะ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากครับแต่แรงโคตรดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม กระสูบต้นน้ำอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กมาอีกแต้มนะครับ โอเคครับ ลุยกันต่อนะฮะ โดน กัดกระเด้งนะตัวนี้มีไซส์แน่นอนนะ โอ้โหมุดต่อ ฉลาดจริงๆ ใช่ครับมุดเร็วมากเลย ฉลาดมากครับเข้าแต่รากไม้นะ โอ้โห ต้องประคองให้เหนื่อยก่อนนะครับ เพราะจุดที่เรายืนมันเป็นต้นไม้นะครับ เข้ามาใกล้ตัวเรานี่พุ่งเข้ารากไม้อย่างเดียวเลยนะครับ เรียบร้อย อย่างนี้ เรียบร้อยนะอีกแต้มนะครับ ไซส์นี้แบบสู้มันสุดๆนะครับผมกับงานน้ำไหลอย่างนี้นะครับ นี่นะ สุดยอดนะฮะ โอเคครับผม ลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็เสียเหยื่อไปแล้วนะครับขาวหัวแดงของผมนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะเหยื่องานจีนนะราคาไม่กี่บาทวันนี้จัดกระสูบไปหลายตัวเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะ เมื่อกี้ตีข้ามฟากนะครับติดตอไม้ฝั่งนู้นนะครับ ดึงซะขาดเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็จากดำตื้นก็ลองเป็นเหยื่อที่แบบ มีลิ้นดำลงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับ เกือบโดนไม้อีกนะครับ เกือบได้เสียเหยื่อนะครับ โดนนะครับ มีลิ้นก็ได้เรื่องเหมือนกันนะแต่ดูแล้วไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ดึงเข้ามาง่ายๆครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ไซส์นี้ยกสบายมา นี่ครับ อุชอ เรียบร้อยนะ ขาดแล้วนะตั้ม ขาดไปแล้ว
ตัวน้อยหน้ากัน
<laughs> ดูเหมือนจะเอาช้าลงแล้ว รู้สึกจะอืดแล้วตอนนี้ เอ้าอุ๊ยโดนอีก อุ้ยหลุด เฮ้ย เอาอยู่เฉย เฮ้ย ทำไมมันตามนี้มา
แรงมันอะ
เมื่อกี้นึกว่าหลุดมันวิ่งตามเข้ามาเลยอ่ะ
นี่มันย้ายเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยทำไมวิ่งเงี้ยตัวเนี้ย วิ่งดุจัดตัวนี้ ไปแล้วครับ วิ่งอย่างโหดนะเมื่อกี้ผมนึกว่าหลุดนะครับวิ่งตามเข้ามาหาคนเลยนะฮะ ตั้งป้อมสู้นะครับนี่ไงเข้ารากไม้นะ ฉลาดมากนะครับ เป็นบ้านของเขานะเขารู้ว่าเขาต้องเข้าไปตรงไหนถึงจะรอดนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ต้องประคองออกจากตอไม้นะครับ น่าจะยอมแล้วนะ โอเค อุ๊ย เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับนี่นะครับ กัดเหยื่อเป็นเหยื่อออกแนวลิ้นยาวดำลึกนะฮะ แต่ก็ไซส์สวยเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ
ลงคอเลย
<laughs> ไม่ลงครับด้านนอกครับมุมปาก นี่นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถือว่า สุดยอดนะครับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับถือว่า สนุกมากนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับยอดโคตรสนุก ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้นะครับผม ที่ผมมาตามหาปลากระสูบต้นน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผมนี่นะครับสภาพหมาย ก็ทริปนี้ก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จนะครับผมเจอกระสูบไซส์สวยๆหลายตัวเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการตื่นเช้านะฮะ การลุยออกหมายตอนเช้าๆนะบรรยากาศโคตรดีนะครับผม ได้เห็นธรรมชาตินะ สัปดาห์จะมีแค่วันเดียวนะที่ได้ออกหมายนะฮะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็จะได้ลุยตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ